สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเดือนเมษา บดิการ และนายจักรี กาวิเศษ นักเรียนชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 1 ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนจะพาทุกท่านมาท่องเที่ยวจังหวัดนราธิวาสกันค่ะ ตราประจำจังหวัดนราธิวาสนะคะ เป็นรูปเรือใบแล่นกลางใบ ตรงกลางมีรูปช้างเผือกประดับเครื่องคชาภรณ์อยู่ในวงกลม มีความหมายดังนี้ค่ะ รูปเรือใบแล่นกลางใบหมายถึง ที่ตั้งอยู่ริมทะเลมีการค้าขายประมง และการติดต่อกับต่างประเทศเพื่อนบ้านค่ะ ในรูปมีช้างเผือกประดับเครื่องชคาภรณ์อยู่ในวงกลมหมายถึง ช้างสำหรับคู่บุญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชื่อว่าพระศรีนารารัตนราชกิริณีค่ะ คำขวัญของจังหวัดนราธิวาส ทักษิณราชตำหนัก ชนรักศาสนา นาราทัศน์เพลินตา ปาโจตรึงใจ แหล่งใหญ่แร่ทองลองกองหอมหวาน ทักษิณพระราชตำหนักตั้งอยู่บนยอดเขาตันหยง ติดชายทะเล ตำบลกะรือวอเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส อยู่ห่างจากตัวอำเภอเมืองนราธิวาสประมาณ 8 กิโลเมตร ไปตามถนนสายนราธิวาส อำเภอตากใบ มีเนื้อที่ประมาณ 300 ไร่บริเวณเชิงเขาตันหยงและหาดทรายริมทะเล ชนรักศาสนาที่มาจากชาวพุทธและชาวมุสลิม มีประเพณีที่ทำกันเป็นประจำทุกปีของชาวพุทธ ยกตัวอย่างเช่น ประเพณีลาซัง และของชาวมุสลิมคือวันอาซูรอค่ะ นาราทัศน์เพลินตา หาดนาราทัศน์ เป็นชายหาดที่มีความสวยงามที่ตั้งอยู่เลยจากตัวเมืองนราธิวาสไปตามถนนสายพิชิตบำรุงประมาณ 1 กิโลเมตร โค้งหาดยาวต่อเนื่องประมาณ 5 กิโลเมตร มองเห็นได้ไกลจะสุดลูกหูลูกตา จรดกับปลายแหลมปากแม่น้ำบางนาราทางทิศใต้ เป็นหาดที่มีความสวยงาม หาดทรายขาว เรื่นรื่น ด้วยทิวทัศน์มากมาย อีกทั้งยังมีลมพัดเย็น บรรยากาศเป็นส่วนตัวอีกด้วยค่ะ ปาโจตรึงใจ น้ำตกปาโจตั้งอยู่ที่บ้านปาโจ ตำบลบาเจาะ อำเภอบาเจาะค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวอันลือชื่อแห่งหนึ่งของจังหวัดนราธิวาส น้ำตกบาโจเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ของผืนป่าบูโด ที่มีน้ำตลอดปี แต่ในหน้าแล้งน้ำค่อนข้างน้อย ตัวน้ำตกมี 4 ชั้น ชั้นแรกมีขนาดใหญ่และสวยที่สุด น้ำตกปาโจเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติบูโด สุไหงปาดี จุดสนใจอีกอย่างหนึ่งของน้ำตกแห่งนี้คือใบไม้มีสีทองค่ะ แหล่งใหญ่แร่ทอง แร่ทองคำโต๊ะโมะอยู่บริเวณภูเขาชายแดนไทยมาเลเซีย ในเขตอำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาสค่ะ มีการค้นพบทองคำที่บ้านโต๊ะโมะสมัยในหลวงร.5 เหมือนกับที่อำเภอกบินทร์บุรี จุดที่พบทองคำห่างจากชายแดนมาเลเซียเพียง 800 เมตรค่ะ ลองกองหอมหวาน ลองกองนะคะ เป็นผลไม้ที่ชาวนราธิวาสนิยมปลูกกันค่ะ ซึ่งมีชื่อที่สุดคือรสหวาน หอมและเย็นตามธรรมชาตินะคะ ลองกองที่ขึ้นชื่อที่สุดของเมืองนราธิวาสคือ ลองกองซีโป และกองต้าหยงมัดค่ะ ต้นไม้ประจำจังหวัดนราธิวาส คือต้นตะเคียนชันตาแมว ลักษณะไม้ต้นสูง 30-40 เมตร เปลือกสีน้ำตาลเข้ม ร่อนเป็นสะเก็ด มียางชั้นสีขาว ใบเดี่ยว เรียงสลับออกดอกเป็นช่อตามง่าม ใบและปลายกิ่ง กลีบดอกสีขาว กลิ่นหอม มีกลิ่นกลีบเป็นกระทง5 พู หุ้มแนบอยู่ประมาณ1 ใน 4ของผล ขยายพันธุ์โดยเมล็ด ประโยชน์ เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้าง ทำเรือสำเภาเดินทะเล เสากระโดงเรือ ชั้นในผสมน้ำมันทาไม้และน้ำมันชักเงาอย่างดีค่ะ ดอกไม้ประจำจังหวัดนะคะ ดอกไม้บรรบุรีหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองและเป็นที่รักของมิตรสหายค่ะ ส่วนอาณาเขตติดต่อของจังหวัดนราธิวาสนะคะ มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลตะวันออกของแหลมมาลายูห่างจากกรุงเทพมหานคร ทางรถยนต์ประมาณ 1,149 กิโล โดยมีเนื้อที่ประมาณ 4,475.43 ตารางกิโลเมตรค่ะ ประชากร 802,474 ค่ะ ส่วนพื้นที่นะคะ 4,475 ตารางกิโลเมตรค่ะ อาณาเขตการปกครองของเมืองนราธิวาสมีทั้งหมด 13 อำเภอค่ะ ได้แก่ อำเภอเมืองนราธิวาส 2 อำเภอตากใบ 3 อำเภอบาเจาะ 4 อำเภอยี่งอ 5 อำเภอระแงะ 6 อำเภอรือเสาะ 7 อำเภอศรีสาคร 8 อำเภอแว้ง 9 อำเภอสุขิริน 10 อำเภอสุไหงโกลก 11 อำเภอสุไหงบาดี 12 อำเภอจะแงะ และอำเภอสุดท้ายนะคะ คืออำเภอเจาะไอร้องค่ะ ประวัติความเป็นมา จังหวัดนราธิวาสเดิมเป็นเพียงหมู่บ้านชาวประมง ซึ่งตั้งอยู่ปากแม่น้ำบางนาราติดชายทะเลอ่าวไทย ในสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช บ้านบางนาราถูกจัดให้อยู่ในเขตการปกครองเมืองสายบุรีค่ะ ต่อมาถูกย้ายมาอยู่ในการปกครองของเมืองระแงะ ซึ่งเป็นเมืองหนึ่งในมณฑลปัตตานี ปีพ.ศ. 2355 เกิดมีใจร้ายปล้นสะดมมากมายในมณฑลปัตตานี เหลือกำลังที่พระยาปัตตานีจะจัดการลงได้ จึงขอความช่วยเหลือไปยังพระยาสงขลาให้ช่วยปราบปรามจนสำเร็จค่ะ พร้อมทั้งวางนโยบายแบ่งเมืองออกปัตตานีออกเป็น 7 หัวเมือง คือ เมืองปัตตานี เมืองหนองจิก เมืองยะลา เมืองรามัน และเมืองระแงะค่ะ โดยเมืองสายบุรีและเมืองระหริ่ง ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่ เกิดกบฏในสี่หัวเมืองปักษ์ใต้ โดยมีพญาปัตตานี พญาหนองจิก พญายะลา และพญาระแงะ สงบสงครามร่วมกัน พระยาสงขลาจึงยกกำลังมาปราบปรามโดยมีพญายะหงิ่นหรือเป็นคนสำคัญช่วยกันปราบปรามจนสำเร็จ ภายหลังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาราชการค่ะ
ทรัพยากรท่องเที่ยวประเภทธรรมชาติ อ่าวมะนาว ผานับดาว หาดนราทัศน์ น้ำตกปาโจ เขื่อนท่าพระยาสาย ทรัพยากรท่องเที่ยวประเภทโบราณสถาน โบราณวัตถุและศาสนา มัสยิดวาดีฮูเซ็น พระพุทธทักษิณมิ่งมงคล ศาลเจ้าแม่โก้วเล้งจี่ วัดชนธาราสิงเห งานประเพณีบุญบั้งไฟ ตำบลภูเขาทอง อำเภอสุคิริน จังหวัดนราธิวาส ซึ่งได้จัดติดต่อกันมาเป็นประจำทุกปี ในช่วงวันเสาร์ที่ 2 เดือนมิถุนายน ของทุกปี มีประชาชนชาวไทยพุทธ มุสลิม ทั้งในและนอกพื้นที่ ตลอดจนเพื่อนบ้านชาวมาเลเซีย มาร่วมงานเป็นจำนวนมาก เทศกาลอาหารจานเด็ดสุไหงโกลก เป็นงานรวบรวมอาหารที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานอาหารสะอาด รสชาติอร่อย ในพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก และจาก 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ เพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ และส่งเสริมการท่องเที่ยวกิจกรรมในงานประกอบด้วย การออกร้านจำหน่ายอาหาร ผลิตภัณฑ์พื้นเมือง ตลอดจนการแสดงทางวัฒนธรรม และการแสดงจากศิลปิน จัดขึ้นในเดือนเมษายนของทุกปี สินค้าพื้นเมืองและของที่ระลึก ผ้าบาติก ตะกร้า และรูปภาพ ช่วง Q&A คำถามที่ 1 ดอกไม้ประจำจังหวัดนราธิวาสคือดอกอะไร เฉลย ดอกบานบุรี คำถามที่ 2 นราธิวาสปกครองอยู่กี่อำเภอ เฉลย 13 อำเภอ คำถามที่ 3 จังหวัดนราธิวาสมีนามเดิมว่าอะไร เฉลย มีนามเดิมว่ามะนาลอบางนาราระแงะ คำถามที่ 4 สถานที่ที่น่าสนใจของจังหวัดนราธิวาสคือ เฉลย อ่าวมะนาว คำถามที่ 5 ต้นไม้ประจำจังหวัดคือต้นอะไร เฉลย ต้นตะเคียนชันตาแมว